The sun goes down, the stars come out. My universe will never be the same.
Pop Danthology.
มาเล่นด่านมีดกัน
มันมันกระตุกกับนี้
กระตุกเออเรากระตุกเหมือนกันอัดแล้วมันกระตุก
เราก็กระตุก
ไม่กระตุกโคตรเลย
เออ
เราเราก็เห็นบอมแบบตัวกระตุก
ไม่ภาพมันโอ้ยพระเจ้าไม่
โอ้ย
ต้องรีเครื่อง
ต่อเอ้ย ต่อแล้วเมื่อกี้กูกูเห็นหน้าตัวละครไอ้บอมมันหันไปทางอื่นได้แล้วกูคิดว่าไอ้บอมมันจะเดินที่ไหนได้ เหี้ย
ลุมลุมบอม แล้วบอกให้บอมลุมบอมจะลงทำไม
มานี่ มีดยิงเหรอมีดยิงมีดยิงมีดยิง อยู่ไหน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 มานี่มานี่มานี่
ไม่ frame rate ตกเลยตอนนี้
แล้วก็ตกเหมือนกัน
เป็นไรวะ ต้องรีเครื่องหน่อย
โอ้โหโดนมีดยิงไปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่พาลืมลืมลืม
กระตุกจัง
โอ้ทำไมระยะมันไกลจังวะพี่คะ
คอมผมกะ
โอ้ยกระตุกกระตุก frame rate ตกกระทันหันโอ้ยค้างเลยไหมเนี่ยโง่ เฮ้ย เฮ้ยลื่นแล้วว่ะ เฮ้ยลื่นแล้วว่ะเฮ้ยไอ้กระตุกอีกทำไม
เออเราเราเห็นหัวเลือแล้วนะเราเห็นหัวเลือแล้วนะ
โอ้โหมีดยิง อุ้ย headshot
มีอันสุดท้ายแล้วตัว
เฮ้ยอย่าค้างดิ ไป ทำไมมันกระตุก ฝากคำถามไว้ด้วยนะครับทำไมมันกระตุก
โอ้ยกด F ทำไมวะ
โอ้ headshot อีกแล้ว
ไอ้สอนให้กด F วะ กด F ปุ๊บไม่หันหลังกลับอ่ะ
เฮ้ยไม่ยิงไม่ยิงเว้ยไม่ยิงเว้ย
หมดแล้วไม่จริงอ่ะ
มันโปรเปล่าวะ
สู้ไม่ได้อ่ะน้อง
ไม่ไม่โปรเหมือนคลิปที่แล้วไม่ไม่ไม่โปรเหมือนคลิปที่แล้ว
ดูเลือดดีๆครับดูเลือดดีๆฟันกี่ทีตายดูเลือดดีๆนะครับ
แล้วเราใส่ตัวละครเลือดร้อยสามสอง
มันกระตุกจังว่า
มันมีดหมดยัง
มันค้างเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่า
หรอไม่จริงไม่จริงยากแล้วเราไม่จริงละ เราใส่หูฟังนะเนี่ยมันป้องกันให้จอด อืมเล่นระเบิดเลยเหรอน้อง
อุ้ยตกลืมไปว่ามีมีดยิง
ใส่หัววะ
แป๊บนึงกระตุก โอ้
ขอเรากระตุกมากแต่ว่าเราเล่นได้นะ
เป็นไรที่กระตุกวะ
บอมระเบิด
เฮ้ย
ทำไมมันกระตุกแบบนี้ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ
โอ้โห เกือบไปนะครับ เกือบตาย
frame rate ตกแบบยอดตกเลยนะครับ ถ้าไงเดี๋ยว คลิปเท่านี้ก่อนเถอะนะเดี๋ยวขอไปแก้ปัญหาเรื่องการกระตุกก่อน เดี๋ยวมาเจอกันครับ อืม
ไหนบอมวะ
กูหยุดอัดลื่นเลยนะ
เฮ้ยบอมมีดบินเราหมดแล้วมันมากันเยอะจัง เฮ้ยตัวข้าม
โธ่
ทำไมรู้ไหม เราพอหยุดอัดแล้ว frame rate เราขึ้นร้อยยี่สิบเลย แม่งพออัดเหลือแค่สิบยอด
เออ พออ่านเราเหลือยี่สิบสิบเก้าสิบแปดเอง เดี๋ยวพออยู่ทันหลายดู
มาดิจิตอลบอมข้างหลังกล้าข้างหลัง
เราไม่ได้ดูเหมือนกัน
ขอบคุณตัว
โอ้โห
ไม่เข้ามารับเราว่าจะยิงตัวบอมยิงเข้ามารับแทนตัว
กระตุกขั้นรุนแรงเราอะ
ตัวเมื่อกี้เห็นไหม
ตอนนี้เลือดกูเอง
ตัวตัวตัวเมื่อกี้เห็นไหมไอ้บอมกระโดดมา
เออ
โดนวิ่งแล้วก็ยิงเล่นๆไม่สายโดนตัวบอมวิ่งเข้ามารับแทน
ดูเวลาโดนควันนะอย่างแหลก
เราไม่แหลกโดนฟันอ่ะ
ใครมันปาระเบิดวะ
โดนควันเราแหลกนะ มันอยู่ไหนโอ้ยโอ้โหโอ้โห
โอ้โห นั่งอยู่มาแล้ว ไอ้บอมแม่งอ้อมหลัง
โหใช้มีดพระเป็นว่าเดี๋ยวเราซื้อเก็บซื้อมีดพระมั่ง
ไอ้บอม
อะไร
บอมแจ้ง
แม่งแย่งเลย
ก็กระโดดแล้ว headshot ไง
เราใช้ไม่ซ้ำไม่จะเป็น
เราใช้เป็นนะเราใช้มีด เอ็ม เจ็ดไม่หนักเท่าไหร่ไม่ถนัด
ตัวออกตัวลบตัวลบตัวลบลบลบ
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันเดินตรงเลย
มาตัวเราเราไม่ใช่พี่บินกับตัว
เออได้ได้
กระตุกมากอะ
ไม่ไม่ไม่บิน
ก็ไม่ได้พี่บินไง พี่บินเราใช้กับไปบอม
ไม่ใช่แล้วเราว่าไอ้กล้าใช้ไม่บินแล้วเมื่อกี้
ไม่ได้ใช้ มันปัดสองทีสองอย่าลืมไม่เดียเนี่ย มึงอย่าปาควันนี่กูมองไม่เห็นเลยนะ ตัวลบตัวลบบอกไม่โดนบอมตัวลบตัวลบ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 อย่าเดินตามบอม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าอย่าอย่า
ขึ้นมาใหม่ตัวที่กินหมดละ
โอ้
บอมเดินตามมาทำไมอ่ะไอ้บอกให้เดินตามโอ้โหข้างหลังเต็มครับ ไม่โดนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาผิดวิธีพาผิดสูตรนะครับ
โอ้โห อย่ามากูเย็น
ไอ้บอมเอาชนะได้บอมเอาชนะได้
เอ้ยเรากระตุกไงเราก็เลยชนะไม่ได้ <laughs> ได้
สิบสองวิอ่านนี้เดี๋ยวกูใช้มีดไปยิงกูยิงไอ้บอมดีกูยิงไอ้บอมดีห้าวิห้าวิกูยิงไอ้บอมดีมาห้าวิห้า
ห้าวิสี่สามสองหนึ่งเบอร์
ทำรอไม่รอ
ไม่ตายไม่ตายเออสวัสดี
มาอีกมาอีก
Like when you said you felt so happy you could die.